สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาที่แปลงนาคุณลุงทองคำ อินพรหมนะครับ ที่นี่เป็นแปลงข้าวหอมมะลิ105นะครับ แล้วก็ปลูกในระบบอินทรีย์นะครับ ปั่นฟางสด มีการตัดหญ้าหัวคะนาเลี้ยงควายแล้วก็มีการเลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงแหนแดงในแปลงนาวันนี้จะพาทุกท่านมาชม ห้องทำงานชาวนาปูพรมนะครับ มาเดินด้วยกันเลยนะครับสัมผัสอย่างใกล้ชิดติดโคนกอข้าวนะครับ ดูนะครับพอมีแหนแดงคุมทุกตารางเมตรนี่ไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดแล้วก็เป็นอาหารให้เป็ดด้วยนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะครับสามารถมา แบ่งปันแหนแดงมิตรภาพไปเลี้ยงต่อในนาได้นะครับ ที่นี่พื้นที่นากว่า30ไร่นะครับ แล้วอันนี้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นขย่องเดือนนะครับหรือว่าขุยไส้เดือน ก็จะช่วยพรวนดินแล้วก็เติมออกซิเจนให้กับรากข้าวนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ อยากมาสัมผัสแปลงนาวันนี้นะครับมาได้ที่ตำบลศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ แปลงนาคุณลุงทองคำ อินพรหมครับ